ใช่
มีคนนึงเผื่อเหนียวไหม
ยืน
ดูเบอร์สองมันเห็นแก่ตัวดูมัน
มีคนนึงกดสวิตช์ได้ไง
กดสวิตช์อะไรมีสวิตช์ที่ไหน
กดสวิตช์อะไร
ไปไม่ได้แล้ว
เลขหกกระโดดได้นะคะเลขหกกระโดดให้มันสองชั้นได้นะ
ยืนอย่างนั้นนะ
ไป
เนี่ยกระโดดเนี่ย
โอเคแล้วก็ค่อยๆค่อยๆมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
กูจังมาดิ
ไปสิไปเลย
กดซ้ายค้างสี่คนนะ
ไม่มันไม่มีพลังแล้วปะ
หนึ่งไปแล้วสองทำอะไร
ไอ้บีเดิลไอ้เห็นแก่ตัว
รอให้เขามาถึงก่อนไง
เขียนไปได้
เลขเจ็ดลงมาเลขเจ็ดลงมา
เฮ้ยมันต้องดันทุกคนมันต้องช่วยกันดัน
เขียนในระยะที่เขียน
ดันดิเบอร์สองอ่ะเฮ้ย
ก่อน
ไปไม่กดอะไร
เบอร์สองมึง
เบอร์สองหยุด
กูเห็นนะเบอร์สองอ่ะ
ทำไมเบอร์สองมือเบอร์สอง
อ๋อเข้าใจ
ดันดัน
ดันไง
ดันดิดันดิ
เบอร์สอง
เบอร์สอง
ดันไปทางไหน
ดันไปทางซ้ายไงประตู
ไหน
ประตูไม่เบอร์สอง
ไม่ดูเพื่อนเลยอ้าวกุญแจมาเข้า
ไปซ้ายดิไปเอง
ดันไปดิดันไม่
เข้ากุญแจเลยเข้ากุญแจเลยที่ตำแหน่ง บูจังไปที่เหลืออยู่เฉยๆก่อนบอกว่าอยู่เฉยๆไอ้เต้
ไม่ผมเดินไปก่อนได้ไงมันได้ไม่ต้องเสียเวลา
มันเกะกะบูจังหูนี่ชอบพิสดาร
บูจังต้องเดินทีละช่องอยู่แล้ว
เห็นไหม
แล้วเป็นยังไง
ทุกคนกดเร็วกด
ถ้าไปก่อนก็ไปได้แค่ไปแค่กี่คน
พี่กี้โดดทำไมอ่ะ
กูกดไอ้นี่ใส่ด่ามึงดีแหละดูดดิบูจังดูดดิเอ้า
โอเค
ไม่เป็นไรสองคน
ถุยทิ้งถุยทิ้งเบอร์เจ็ดถุยผิดด้าน
เบอร์เจ็ดถุย
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดถุยผิด
พ่นออกมาพ่นออกมาโอเค
โอ้ยาก
ไม่ต้องพ่นมันออกมานั้นอ่ะเก็บไว้นั่นแหละ
โอเค
เข้าไปเลยไปแล้ว
ไป
ตัว
โอเคไป
โอ้ยยิงออกทำไม
จอยมันลั่น
โอ้ยเห็นแล้วทรมานโอ้ยทรมานโอเคไป
ไม่รอด
ไฟนั่นมันคือสายตา
ทุกคนหนูเอง
ต้องหลบสองครั้ง
หนูเองทุกคน
นับนะไม่ใช่ไปแล้วไปนะ
เดี๋ยวนะ1 2 3
นับโอ้ย
ไอ้วีเตอร์ต้องอย่าให้มันหันมา
ต้องจังหวะก่อน
นับหนึ่งแล้วก็นับสองซ้ำอะไรของมันวะ
เดี๋ยวผมเทส
อุ้ยสี่
แหมไม่ต้องเลยเราอะ
แล้วเขาต้องกดอยู่ไหมอะ
กดอยู่นั่นแหละกดอยู่นั่นแหละไปแล้ว
อย่าไอ้สาม
ยิงขวา
อย่าให้มีครั้งที่สาม
ไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
รอดูก่อน
ไป
รอ
โอเคไป ไปดิไปดิทำไมไม่ไป
ก็บอกว่าจะรีบทำไมให้คนข้างหน้าไปก่อน
คนข้างหน้าไม่ไป
ไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปก็อย่าเพิ่งมาดิ
เต้อยู่ตรงเต้อยู่ตรง
อยู่บนหัวผมโดดไม่ได้ต้อง
เอ้ยลง
ลง
เดี๋ยว
มีหนามนะระวัง
มีหนาม
น้ำ
อย่าไปยืนตรงน้ำ
เอาบีโย
โดนหนีบไงสีม่วงไปทำตัวเองให้โดนหนีบทำไมอ่ะบีเดิล
ทำยังไง
ก็คือ
สีม่วงคือบีเดิลไง
ไม่ใช่ทำไม่เป็นน่ะทำไง
คุณโฟเส้น
อ๋อเอาไม่ใช่
ต้องเดินอีกหน่อย
ไม่ต้องมาอีกนิดนึง
ใช่
ริม
ก็ยังไงก็ได้บีเดิลจะอยู่ซ้ายกับขวาก็พอ
ถูกเอ้ย
เอา
ไม่เอาผมไป
พี่โดด
พี่
น้องก็บอกเลยเกลียดน้องก็บอก ครับใช้ดูดดิฮะ
มีดูดว่ะ
มีดูดนี่ว่ะผมเพิ่งรู้ว่ามีดูด มันมี skill นี่ว่ะ
ตั้งแต่
หันหน้าทางไหนอยู่หันหน้าทางไหนตรงไหน
เดี๋ยวไม่
อุ้ยพี่ไป
อยู่ตรงนี้
เอาไอ้เต้แล้วมึงดูดกูทำไมเนี่ยโอ้ยไอ้ชั่ว
พี่เต้มึงผิดอยู่ดี
มึงทำอะไรเนี่ย
สุดท้ายมึงก็ผิดอยู่ดี
ผิดกันหมดเลยเรา
โอ้ย
มองเบอร์
พี่เต้ผิดอยู่ดีตลก
ไอ้เต้บอกอันนี้ผ่านมึงไม่ต้องเขียน
ไม่ต้องพูด
เขียนแล้วเนี่ย
คิดว่านะ น่าจะใช่นะ
เอ้า ติดหัวพี่กี้
มึงอย่าดูดกูนะไอ้เต้ มึงเอาไปเลยไป
มันติดหัวพี่กี้นะ
เขียน
ไม่ได้มันเข็นได้ถึงตัวเอง
อ๋อโอเค
พี่ขวางผมเมื่อกี้
ไปโอ้ย
มันติดพี่กี้อ่ะ
ก็มึงดูดกูอ่ะโอ้ยเต้
ไหนบอกว่าตอนนี้จะได้
ไม่มันติดพี่กี้ไงมันดูดพี่กี้มันแทน ต้องไม่ยืนฐาน
โอเค
ไปมันไม่หลอกใช่ไหมมันไม่หลอกใช่ไหม
ไปเปิดประตู
ไปดิกุญแจอยู่ที่ใคร
ไปดิ
ไม่
ใครมีกุญแจ
มันชนแล้วมันเปลี่ยนกุญแจ
เอาชนดิมาชนดิ
ไม่ได้
มึงก็อย่าไปชนดิไอ้คนข้างหลังเอามานี่มานี่มาเอามานี่มา ไหนวะ เอาไปเปิดเอาไหนวะเอาลงลบตีวะไปแล้ว
วายอยู่คนเดียวเป็นไรเดี๋ยวเบอร์หนึ่งเนี่ย วุ่นวาย
ทุกคนก็เงียบหมดแล้ว
อารมณ์เหมือนแบบปวดฉี่จะเข้าห้องน้ำอ่ะ
อย่าพูดเดี๋ยวลาก หัวเราะขนาดนี้
กุญแจไปดูแล้วอ่ะ
ไป
เอาเลื่อนเอง
โคตรผิดหลักฟิสิกส์
ให้คนสุดท้ายที่มีกุญแจ
คนสุดท้าย
ไปเลยไป
กระโดดตามไปทีละคน
ไปดิใครไปได้ไปเลย
เอ้ยไปสิ
ลุกพอกระโดด
เร็ว เร็ว
เฮ้ยช่องเดียวพอ
นี่ โอเคแดง
แดงแดงเขียว
เขียวไป
เหลืองเหลือง
เหลือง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 
ม่วง
ม่วงม่วงม่วง
ม่วงเถอะม่วงเถอะ
ขาว
ใครยิงผมอ่ะ
ส้มส้มส้ม
ไปไปไป
ไปไปไป
อย่ายิงนะอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง หยุดยิง
ไปประตูไปประตู
พื้นที่หยุดยิง
ไม่ได้ยิงแค่หมดเลย
เฮ้ย
มาไหม
เกียรติปลอดอาวุธตอนเนี้ย
โอ้ย